สวัสดีครับ สวัสดีชาว G Member ครับผมริทเดอะสตาร์ครับ
ครับ ผมเซนเดอะสตาร์ครับ
ครับวันนี้พวกเราทั้งสองคนนะครับก็อยากจะเชิญชวนนะครับทุกๆคนนะครับมาอ่าบริจาคนะครับช่วยเหลือนะครับฟื้นฟูผู้ที่ประสบภัยน้ำท่วมจากภาคต่างๆ
อ่า
ของประเทศไทยเรานะครับ
ใช่ของประเทศไทยเราครับ
ซึ่งเรามีวิธีง่ายๆทั้งหมด สอง วิธีมาฝากกันครับเซนครับ
อืมวิธีแรกอะไรครับลิ
วิธีแรกนะครับทุกคนก็ถ้าเกิดใครอยากช่วยเหลือนะครับก็สามารถโอนเงินนะครับเข้าที่บัญชีนะครับ Exact และ Scenario ช่วยภัยน้ำท่วมนะครับเป็นบัญชีของธนาคารไทยพาณิชย์นะครับสาขารัชโยธินนะครับอ่าเป็นบัญชีออมทรัพย์นะครับเลขบัญชี หนึ่ง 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 สี่ ศูนย์ สาม ศูนย์ ศูนย์ สี่ ศูนย์นะครับก็ถ้าเกิดฟังไม่ทันเนาะก็สามารถดู
ครับ อ่า ดู
ข้างล่างนี้ได้เลยครับใต้สะดือลิสนี้ครับ
ข้างล่างนี้ได้เลยอ่า
<laughs> อ่ะและอีกวิธีหนึ่งนะครับก็คือ
อีกวิธีหนึ่งก็ง่ายๆเลยนะครับ ใครที่ไม่สะดวกในการโอนนะครับ ก็มาที่ตึก GMM GRAMMY ของเรา เราจะมีกล่องนี้รับบริจาคอยู่ที่
ครับ
Lobby นั่นเองนะครับ ก็มาช่วยกันบริจาคเนาะเยอะๆนะครับ
ครับแล้วไม่อยากจะบอกนะครับว่าวันนี้พวกเราก็เตรียมเงินมาบริจาคกันด้วยนี่อ่ะนี่ครับนี่ครับ
ใช่ หนึ่งล้านบาท
หนึ่งร้อยบาทครับเซนครับขอให้นะครับผู้ที่ประสบภัยน้ำท่วมนะครับขอให้ เรียกว่าอะไรพวกเราก็จะช่วยกันฟื้นฟูแล้วก็เร่งรณรงค์ให้กลับูมา
อ่าช่วยกันฟื้นฟ แล้วก็ขอให้
ดีขึ้นแล้วก็มีความสุขเหมือนเดิมนะครับ
อะไรอ่าใช่ครับผม
ครับนี่นะครับ ครับยังไงก็อย่าลืมใส่เงินลงในกล่องบริจาคนี้ช่วยกันเยอะๆนะครับ
ช่วยกันนะครับ
ครับ
เพื่อดาวดวงนั้นที่ฝันที่อยากเป็น เพื่อดาวดวงนั้นและฝันคงไม่ไกล เพื่อดาวดวงนั้นต้องสู้จนสุดใจ จะเป็นดาวดวงหนึ่งบนฟากฟ้า เพื่อดาวดวงนั้น แม้ฉันต้องฝ่าฟัน เพื่อดาวดวงนั้น ฉันจะทำให้เหนือกว่า เพื่อดาวดวงนั้น ฉันพร้อมจะไขว่คว้า